สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว ฟอสเปกเตอร์ วันนี้เนี่ยมาเตือนตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเสียงของคลิปวันนี้ หรือตอนไหนก็ช่างเนี่ยแหละ ที่ผมลงเป็นคลิป The Mimic ที่เป็น Chapter สอง เนี่ยมันเสียงดังมากๆนะครับ แหกปาก เอ อาร์ โวยวายแตกกระจายเต็มสองหูท่านผู้ชมแน่นอน เอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ผมแนะนำให้ลดเสียงก่อนดูนะครับ อันนี้มาเตือนเพราะว่าความเป็นห่วงจริงๆ เพราะว่าขนาดคนตัดยังรู้สึกว่าเออแม่งดังจริงๆอะ เอาไปว่าทำมาเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าฟังเสียงดังไม่ได้ผมแนะนำให้ปิดคลิปไปก่อนนะครับ สร้างเลยรอเฮียอะไรอยู่อึ
นี่ไง
ผมว่า
นี่ไงแล้วจอย
เนี่ย
ไม่ไรไม่ไร
เอ้ยเย็นแค่ห้าคนไปไอ้สันเริ่มเลย
เฮ้ยไปกันเลย
เอ้ ย เสียด
หลุดเลย
เนี่ย
หลุดหมด
มันเล่นยังไงวะพวกมึงก็บอกกูทีนะ
หลุด
ไม่บอก
ไม่แค่เดินโง่ๆเดินโง่ๆเดินโง่ๆ
ว้าวจริงด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็มาตกใจว่าอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้ขี้มีเข้ามาตกใจว่ะยี่ขี้
หา หา
มีหมอบด้วยเหรอ
อืม
เย็นแค่
มีหมอบ
ไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้อ่ะ
เฮ้ยกูว่ามัน
สัส
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
มีอะไรแปลกๆว่ะ
อย่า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 บอกเราต้องแอบใต้โต๊ะอ่ะ
เอ้ย stealth stealth
เอาอ่ะ
เพื่อจะโต
เอ้ย
เอ้ยเนี่ยกุญแจ
เฮ้ยนี่ไงขี้
ขี้ เอาไปเอาไปเปิดประตู
ไอ้ไกด์ไอ้ไกด์
เฮ
เออ
กูเป็นเด็กเวร้เหรอไกด์
ยโอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เด็กเวรมาละเด็กเวรมาละหอบ
โอ้โห
โอ้คนใต้อะไร
หอบ
it hurt โอ้แปลไม่ทันโอ้ โอ้ I wish it had a little more to tell you made me
เชื่อกู เข้าไปไม่ได้
อ๋
grieve
อ กุ
ใครเอาบูโน่กูมาทำอย่างนี้เนี่ย
กุญแจอยู่ไหนอ่ะ
บรูโน่
เดี๋ยว เดี๋ยวกุญแจอยู่ไหนอ่ะ
เอามาแล้ว
โอ้ยเหี้ยเออช่างแม่ง
ไม่แล้วแล้วกูเข้าประตูไม่ได้
บรูโน่
เออเขา
เอ้ย
ไม่พวกกูก็พวกกูก็พวกกูก็ไม่เข้าไม่ได้เอาไอ้ไอ้ก้าผู้เข้าไม่ได้เหมือน
ดาวสิบ
อะไรอ่ะ
อ่ะ
กันไอ้ก้า
ฮะสามสองหนึ่งอะไรวะอะไร
สี่ สาม
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยอะไร
กูเอากูย่อแล้ว
อะไร อะไรวะ
บอกเขาเดาอะไรวะเขาเดาอะไรวะ
โยโย่ ย่อไอ้ก้า
เขาเดาอะไรวะทำ
ย่อย่อ
เอ้าเชี่ย
โอ้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
ครับดิ
เอา
อะไรอ่ะเอาดิเอ้ย
เอาคิดอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูไม่ตื่น
ลืมตา
ลืมตา เอ้ย
ตื่นไหมอ้าว
ทำไมทำไมตามันดำเนี่ยวะไอ้เหี้ย
กวนตีนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยพวกมึงแล้วกูต้องทำไงต่อวะในเมื่อ
มังข้างหน้าไอ้สัตว์
เหี้ย เหี้ย
แม่ง
โอ้เชิด
ไอ้เหี้ยอะไรสักอย่าง
เนี่ย
หายตัว
เพราะมึงใช้แต่เกลือไงฟันล่างมึงถึงหายเนี่ย
หายตัว
อ๋อไอ้เหี้ยพวกมึงมาห้องที่พวกกูมานี่หว่า
เหี้ยเมนไหลเต็ม
ไอ้เหี้ยมันมันมันบอกมันบอกภารกิจมาบอกให้หาหนูหนูเหี้ยอะไรอย่างอ่ะ
แล้วกูต้องทำไงต่อ
นั่นไหนอยู่
ไอ้เหี้ย
โอ้เฮ้ยหูยห้องนอนว่ะ
โอ้โอ้ fucking shit อ้าวอ้าว
กูว่าลิ้นชักมันต้องมีเหี้ยอะไรแปลกๆแน่นอน
เออ
กูเวลาเปิดเวลาเปิดจริงจังกันอะ
อ่ากูเชื่อ
ก็ตาย
อืมเฮียเปิดไม่ได้
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้มันอยู่หน้าห้องกูมันอยู่หน้าห้องกู
ไม่ ไม่ ไม่มีเฮียอะไรเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
มันอยู่หน้าห้องกูกูออกไปไม่ได้
อ๋อนี่ไง มันให้หาหนู
อุ้ยแหละกูตายอ่า
มันให้หาหนูเว้ยกูได้หนูมาละหนู
แล้วหนูหนูมันจะพาดยังไงอ่ะ
ไอ้ตั้งกูตายห้องนั้นแหละห้องที่มึงยืนอยู่อะ
หนู หนูตัวมันใหญ่มาก เอ้ยเอ้ย
ดู
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ย
ไกล
เอ้ย
เย้
เอ้ยจะจะติดหัวบ้าน
วิ่งออกไปเลยนะวิ่งออกไปเลย
ไอ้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 
ซ่อนตัว ซ่อนตัวซ่อน ตัวซ่อนตัว
ไอ้
ซ่อนตัว
ไอ้หมดอ่ะ
เหี้ย
โอ้ยอะไรรอดล่ะ
หมดเลย
หนูตายไปแล้ว
ซ่อนตัว
เออตายตายไปแล้วรอบนึงด้วยค่ะ
ไอ้วิ่งอ่ะไกแม่งตามผีมาด้วยกูอยู่ไปทาม
ซ่อนตัว
ไอ้ตั้งไอ้ไอ้ตั้งกูเจอมึงแล้วไอ้ตั้งกูเจอมึงแล้ว
แล้วไอ้ทามแม่งโดนผี
โคตรเลวเลยเนี่ย
ซ่อนตัว
ไอ้ไก่เนี่ยเจ๊
เนี่ยเนี่ยสภาพหนูอ่ะเนี่ยเดี๋ยวกูถือให้ดู
อะไร
ไหนไหน
รู้เลย จริงอ่ะ
โอ้
ก็ตัวเล็ก
มึงอย่าบอกแล้วว่าเอาหนูมาต้มน้ำอ่ะ
กูจะไปรู้ไหมเล่า
เดี๋ยวมาฮาริจบ
เฮีย
เอาดีก้า
ไอ้เหี้ย
ทิ้งเพื่อนอ่ะอีกแล้วทิ้งเพื่อน ทิ้งเพื่อน
พวกมึงก็เหี้ยเลยกูเหี้ยปิดอีกฝั่งก็ปิดประตูอีกฝั่งก็ปิดประตู
แย่กูพูดเลย
ไอ้ทามไอ้ทามแทงไอ้ทามแทงแทงมือแทงมือ
แต่
ไม่ใช่ไม่ได้
มันจำเป็นมันจำเป็น
กูขอหน้าที
กล้าเปิดประตูนี้ได้ปะก้า ไม่ได้
กูกูเดินกูเดินออกมาข้างนอก
การของมึงทำให้พวกกูรอดเออ
นั่นนั่นเสียงหนูเสียงหนู
เนี่ยใช่ป่ะโอ้ยเฮียนี่มัน
จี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 
ตัวเฮียอะไรไม่รู้
แล้วหนูไปทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเช็ด
อะไรอ่ะ สแลชอาบาบาบาสแลช
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ออกมาข้างนอกเหรอ
ไม่เป็นไรเอาหนูไปทำอะไรเอ้ยกูเจอหนูอีกตัวแล้ว
เออเอาหนูไปให้มันกินเปล่า
กูว่าต้มน้ำร้อนตรงห้องโถงตรงนั้นมีเฮียอะไรแน่
เอ้ยเก็บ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 หนูเก็บหนูไว้ที่เรา
เฮีย
จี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  เออ
สาวแตกเลย
เออจีจีจี
เชี่ยเหงื่อแตกเลย
เฮียดีนะมันมีปุ่มย่อไอ้เหี้ย
จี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 
เชี่ยเหงื่อแตกเลยสัตว์
หนูมันอยู่แถวแถวไหนอะมึงพอรู้
จะไปรู้ไหมเล่ามึงต้องฟังเสียงหนูเว้ย
แถวแถวท่อเชื่อกู
มึงกูต้องเปิดเสียงเลยเหรอวะ
นี่ไงเนี่ยหนูไอ้ตัวนึงเนี่ย
หนูหนูหนูไม่อยู่แถวท่อเปล่า
แล้วเอาหนูไปทำอะไรอะต้มน้ำพี่เนี่ย
เฮียชารถหนู
ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่ากระถังเช่ากระถังเช่า
เหรอไอ้
เฮ้ย
เหี้ย
ไม่ได้ไม่มา
แถวเช่าหนู
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยจี๊ด
ไอ้
ตัว
ไอ้ไอ้
ตัวไอ้ตา
ไอ้สัตว์เอาเว้ย
จี๊ด
ตัว
เอาเว้ย
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
ได้เรียนได้เรียนธรรมชาติ
เข้าตัว
เออนะแนวเนียนแนวเนียน
ถังเช่าถังเช่า
ตัวกดเลย
ไอ้กูโคตร
ไอ้เหี้ย
เงามืด
มึงได้ยินเสียงโทรศัพท์กูแบบเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
เหี้ยแม่งเมื่อกี้กูย่อกูเดือดเหมือนกูย่อตัวมึง
เฮ้ย เจอหนูแล้วเจอหนูแล้วตัวนึง
มันบอกว่าบอกว่า poison rat อะไรสักอย่างแสดงว่าต้องเอาหนูไปทำอะไรที่เกี่ยวกับพิษเอาไปทำยาเบื่อหนูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
วัดเอาหนูทำยาเบื่อ
จี๊ดจี๊ด
อันอัน
หนูวัดแต่ฟัก
กูจะไปรู้ไหมอ่ะ
อันอันหมกผีแดก
ก็มาบอก poison rat อ่ะหนูพิษอ่ะแล้วจะกูแปลไงอ่ะ
ผีแดก
เฮ้ยฮะตั้ง
เปิดประตูห้องนอน
สองตัว
เอาอะ จี๊ด
ห้องนอน
กูได้ยินเสียง
ไปได้
คือปิดไฟได้ปิด
เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็น เห็นเห็น
ไอ้สัสสเต็ปรับเงามืด เงามืด
อืม
เฮ้ยเฮียเงามืดเงามืด
คือเขา
เงามืด
คือเขาเขาไม่บอกใช่ไหมว่าเอาหนูไปทำควยเลย
มันบอกแค่ poison rat อ่ะสามตัว เราเก็บมาได้แล้วสองตัว
น่า
ต้องวางยาวางยาหนูหรือเปล่า
ไม่
เอ๊ะ
แบบนะ
ห้องนั้นอยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวเสียงอยู่หลังกูเลย
เดี๋ยวกูย่อเดี๋ยวกูย่อก่อนนะ
ตอนไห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 นตอนไหนตอนไหน
เดี๋ยวกูย่อก่อนเอ้ย ไกลมาเห็นมาเห็นมาเห็นจอสีแดงปะ
เห็นแม่มึงอะ
บ้าไม่บ้า
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
เออบ้า
ก็จะได้ก็คือแล้วเราไม่เห็นมีใครมา
ทำอะไร
มา
มี
มันต้องทำอะไรอ่ะ
แองมันตีลูกกำแพง
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงเสียง
เนี่ยห้องเนี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แม่
จีจีสั่นแม่งเลยสั่นแม่งเลยจีจี
ไก
ไม่แป๊บนึงแล้วเราลองทำอะไรได้อะ
สั่น
ฮะ
เนี่ยกูกูลองถือหนูแล้วลองสั่นหนูมันก็ไม่ได้
ก็บอกมันบอกว่า you must ring the bell อ่ะกูไม่รู้อ่ะ
มึงต้อง
กูอยู่กับมึงไง
มันอยู่ห้องพระมันอยู่ห้องพระมันอยู่ตรงห้องเริ่มแรกเลยไกลห้องพระ
แม่
โอ้โอ้
แค่นี้นี่แค่นี้กูมีตุ๊กตาแล้วเว้ยเดี๋ยวเข้ามา กดใช้มาบอ
เพิ่ง
เดี๋ยวข้างหลังไอ้เหี้ยเข้าห้อง
กว่า
ไอ้ตาย
เข้าห้อง จี จี
เสียงไม่เชี่ยอะไรเอาก็เชี่ย
จีก็บอกก็บอกให้มึงเข้าห้องมึงก็ไม่เข้าห้องไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้สัส โอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยมันแคมกู มันแคมกู มันแคมกูจี เหี้ยกูตายแล้วเออไอ้ลาอยู่แล้วละ อยู่ห้องละครั้งละ จี้ จี้ จี้
โอ้ยอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ติดกำแพงกูจะไม่ติดกำแพงในขาเพราะมันฆ่าทะลุกำแพงได้
ได้กันได้กันได้กันไปไปดูแล้วไอ้เหี้ยตากูเห็นเราเลย
กูฟัง กูก็ฟังเสียงอยู่ไอ้เหี้ย
อ่า
ไอ้เหี้ยเก่งไปพูดเลย
อ่า อ่า
ไม่
มันบอกว่า seek seek the book seek มันเป็นพวกแบบพวกอะไรแอบแอบอะไรสักอย่างมากกว่า
แอบมันแอบหนังสือไว้เงี้ยนะ
ไอ้ยกูแอบอยู่หลัง
ใน
กูแอบอยู่หลังผ้าม่าน
เออวันหนังสืออาจจะบอกอะไรเราได้นะ
ใน quest แป๊บไอ้เหี้ยมึงอ่าน quest ตรงไหนเนี่ยของกูเห็น quest เนี่ยมันมีแค่เก็บหนูสามตัว
ไม่มันมันเป็นตัวอักษรมันเป็นตัวอักษรสีแดง
มันแค่ตัวสองสีแดงไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยมันแค่คำใบ้ไอ้สัตว์
จี้จี้จี้
ภารกิจเราจริงๆก็คือฟังเสียงไอ้เหี้ยเก้าร้อยอย่างทุกข์ทรมานอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยเอาว่าไงบ้าง
จี้ จี้จี้ จี้เออจี้ จี้
เดี๋ยวเสียงเหรอโอ้แม่เหี้ย
อู้อู้อู้ อุ้ย
จี้จี้จี้
ไอ้ไอ้เหี้ยตากแม่งโผล่มากูตายเลยเลย
ไอ้ก้า จี้ ไอ้กระโดด
ตายแล้วตายแล้วทะลุมิติ
ไอ้กระโดดก้าวรถแพงกูบอกแล้วก็อย่าตีอย่าอย่าตีกับแพง
ไอ้ทำเด่นหลุดไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรับไปรับไปทำใหม่ไหม
เออจี้
จะได้ไป
หนีหนีไปไป
โอ้
ไอ้ตายไปแหลกๆไอ้ตายไปแหลกๆ
เฮ้ยจี้ ไอ้จี้